เอาดีน้อง
ครับพี่ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Skibidi ครับผม
เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือ ให้มาหลอดโล่ม่วงไหม
คลิปพ่อมึงอะไรครับน้องไม่ใช่คลิปครับน้อง
ไอเต้น
แล้วกูสามารถใช้เมาส์กดอันนี้ไอ้หน้าจอกูได้ไหม
งั้นเป้าหมายในวันนี้ ไม่ได้
โอ้แม่โปรแกรมยังกากเลย
ก็มันเป็นการแชร์จอย
สวัสดีทุกคนที่ไม่ต้องชมนะครับผม ฮะ
มีคนชมหรือยัง
มีแล้ว1 ล้านคนตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ What the heck
ไลฟ์สด
เดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยแม่งเบียวอ่ะเชี่ยอะไรวะ เอ้ยมีคนมาคอมเมนต์แล้วสวัสดีครับ พี่หัวหน้าทีมงานสุดเบียวสุดเบียว Skibidi Toilet สวัสดีครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ทำไมหน้าจอกูเป็นงั้นเดี๋ยว เอ้า อะไรวะ เฮ้ย ไอ้ตาทำไมพี่เอกกูเป็นแหว่งครึ่งอ่ะ
ปิดเปิดไมค์ปิดเปิดไมค์
ไอ้เชี่ยแม่งเบียวเฮ้ย
ตรงนั้นแหละ เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์
ไอ้เชี่ยทุกคนมันเบียวเว้ยทุกคนมันคือมันเบียวเมื่อกี้มันเบียว พี่เอกกูแหว่งครึ่งเลยน้อง
เออทำอย่างนี้กับพี่เอกเราได้ไงอ่ะ
เชี่ยโคตรน่ากลัวเมื่อกี้
จริง
คือถ้าไม่ได้ไลฟ์สดนะคือแบบไม่มีใครเชื่อนะพูดเนี้ย มาเดี๋ยวกูเข้าอีกรอบ เพื่อความเบียวในการไลฟ์สด อะไรวะเบียวอะอะไรใครเบียวน้องไม่ได้เบียว เลยหัวหน้าเบียวมึงหยุดพูดเลย
Witness my brilliance.
ไอ้กูลองพานมึงจะพี่มึงทำไมอะไร เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
อะไรไม่ขึ้น
ไงมาแล้วโกโจซาโตรุกู มาไอ้ตังมึงเชิญมาเลย
โอเคเลย
แล้วสรุปตอนนี้เราเชิญกันได้ยังเราเชิญกันได้ยัง
มันจะเชื่อยังไง เชื่อเรียบร้อย
ตกลงโอเค มาเลยครับ
มามีคน มีใครอยากเล่นด้วยไหม
โทรครับพี่ไม่โทรครับพี่หัวหน้าสุดหล่อสุดตึงสุดเบียร์ Skibidi Toilet ผมไม่โทรกับพี่หรอกครับ
โอเคไปเลย
ไม่รอแล้วเรื่องแม่ง
วันนี้เราจะพามาหลอดขึ้นโล่ม่วงกันเถอะ
แต่กูว่าเสียงมันดังไปนะเสียงเกมอะไม่ใช่เสียงไอ้ระบบปัญญาอ่อนอะมันลดได้ไหม เออเราไม่ได้ด้วย
ก็ลดที่โทรศัพท์
กูปิดเสียงโทรศัพท์ไปแล้ว
ก็ดี
<laughs> โอ้หาวจับคู่นานว่ะ กูนอนรอได้ไหม
มาแล้ว
ทำอะไร เล่นเกมครับเล่นเกม RV ครับผม
เล่นเกม Roblox อยู่มั้งครับตอนเนี้ยมา เล่น roam เล่น roam ไปตีมาเล่น roam กับมาอยู่กับกูหน่อยเล่น roam หน่อยเล่น roam หน่อยเออมา
อุ้ยขออภัยในเสียงดังนะครับผม
หรือว่าเสียงผม
เต่าโทรดิไม่รู้ไม่โทรไม่ถ้าไม่ว่างก็โทรถ้าว่างก็โทรถ้าไม่เบียวสกิปปี้ก็ไม่โทร ไอ้ตังเราไปลดเสียงในเกมได้ไหม ไม่แบบเวลาเข้าเกมไปแล้วเราไปลดเสียงได้ไหม
น่าจะได้แหละมั้ง
มันไม่ตายนะ เออเข้าที่ตอบทำไมวะ เอากูหลุด เอาน้องกูหลุดเลย เบียวเกิน เมื่อกี้เบียวจนหลุดเลย
ชิบหายแล้วไม่มีคนเล่นกลาง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อเสียงไอตินไม่มีคนเล่นกลางชิบหายแล้ว
แล้วกูเล่นได้ไหมตัง
เล่นได้
เล่นกลางอะ
พยายามพยายามไอ้ตีเล่นล่างเล่นล่างด่วนเล่นล่างด่วนมามามา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แป๊บนึงน้องเดินอยู่น้องเดินช้าน้อง
First blood.
โอ้ตัวก็ใหญ่เนี่ย
เอ้า กูผิดเหรอ
ผิดตัวมึงใหญ่เกิน
เอ้า พระเอกมาแล้วพระเอกเดินด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูว่าผิดน้อง
คะ
เกินไป
มีใครเปิดอันนี้ไหมคะ
ล่วงล่วง
An enemy has been defeated.
โอ้น้องก็กากเกินมันเดียว
แนะนำเปิดหน่อย
An ally has been defeated.
แนะนำ
เอ้ยมันหนีว่ามันเบียวปะน่ะ
ยู จะไป
ฮัลโหล
ข้ารู้สึกปลาบปลื้ม
Dragon and Slayer have ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ไอ้ตังทำแล้วต้องทำไงต่อ เอามันค้างไอ้ตัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย เบียวเกินเบียวเกินเบียวเกิน
เบียวเกินเบียวเกินเบียวเกิน เบียวสุดขีดแล้วจังหวะนี้
กดในการไลฟ์นะครับต้องเบียวนะครับ
An ally has been defeated.
เฮ้ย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  เฮ้ย ป้อง
An
ป้อมเลนกลางของเรา
โป๊กโป๊ก
ally has been
ถูก
ว้าเฮ้ยจะตายจะ
defeated.
โจมตี
ตายจะตายจะตายจะตายเดี๋ยวกูโป๊กเอง ดีดีดีฟิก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 นะ
เกือบล่วงน้องกูเกือบล่วงน้อง กลับฐานเลย
เดี๋ยวกูไปก่อนเลย เฮ้ยทำไมมันอึดจังอ่ะเออเออน้องน้อง น้องน้องมันมาแล้วน้องน้องหนี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันไม่เห็นกูน้องมันไม่เห็นกู เนี่ย
You have been defeated.
ไอ้บอก มันก็ต้องเช็คผู้
มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
มาเล่นโปร
เอ้ยเหี้ยโปละก็ไม่ใช่ละ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอาอีกแล้ว
เผ่าข้าคืออบิส
ขอโทษที่ไม่ได้อ่านแชททุกคนครับ
เฮ้ยเล่นบนเล่นบนเล่นบน บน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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้ตังไลฟ์แนวตั้งแล้วคนดูเยอะจัดอะ
เท่าไหร่
ไม่รู้แต่คนเมนเยอะ อันตีเลยไหม
ตีเลยตีเลย ไม่ต้องหรอก
แต่กูรัด
An enemy has been defeated.
มันจะล้านกู
แจ้งตำรวจแน่
ว่า
ตังรัด ตัวกู
เอาผิดเอาผิดเหรอ
ผิด
ยังไง
เอ้ยไอ้นี่เอาไหมตังเอาไหม
ไม่เอาไม่เอามันมีอาญามันมีอาญา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาแล้วมันเอาแล
มันอันตรายเฮ้ย
An enemy has been defeated.
้ว ฆ่ากูโลด ฆ่ากูโลดฆ่ากูโลดฆ่ากูโลด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ยเดินก็ช้าเรา เดินเร็วๆหน่อยดิเฮ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
กูเดินเท่ามึงเนี่ย
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับ
กลับบ้าน
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยอย่าวัดมีมันจะมาเอา
มันไม่เห็นกูหรอก
มันจะเอาคาป้อม
มันไม่เห็นกูหรอก แล้วทำไมมันเป็นอะไรอีกวะเนี่ยทำไมโปรแกรมมันเป็นเกมแมทเทอร์ขนาดนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ อะไรวะ ให้โปรแกรมอะไรกูมาใช้เนี่ย ไอ้ทัง <laughs> ให้โปรแกรมอะไรกูมาใช้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้อะ
แบบ
Ally has been defeated.
มาซูมขนาดนี้วะตัง
เป็นแบบโฟกัสซูมไง
<laughs> ไอ้ตัง ไม่ได้มันซูมไป
An ally.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ภาพแตกไอ้ฟอนไม่งซูมอีกไง <laughs> มันซูมไปตังไม่ได้ แต่มันมีหน้าอยู่บนหัว คือคนเบียวใช่ไหมเมื่อกี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความเจ็บปวดของเจ้า จะเป็นพลังให้แก่ข้า
Your tower has been destroyed.
อ้าวเรียบร้อย
skill ultimate พร้อมแล้ว ได้เลย
ได้เลยเฮียเขาปัญญาอ่อน
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
กำลังไป ป้อมในของเราถูกโจมตี
แล้วไอ้อาญานี่เรามีสิทธิ์ที่จะสู้มันได้ไหมเนี่ยตัง มันเบียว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  มันเบียวที่มันเบียวที่มันเบียวน้องมันเบียว เชี่ย
Your team has destroyed a tower.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
ตังอยู่ไหมน่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อยู่ครับอยู่ครับแค่ปิดไว้เฉย
บุญนึกว่ามึง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันเอาแล้วตังทำไงดีกับไออาย่าเนี่ยต้องเอาสักทีแล้วแหละ
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ไม่ไหวแล้ว อะไรกันแม่งเล่นของ มันวะ
Your team has destroyed a tower.
แอบใครวะ แอบอะไรอะ
An ally has been defeated.
เชื่อมันเอาแล้วมันน้องไม่เอาแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เท่านั้น
Your tower has been destroyed.
เอ๊ะโอเคอันตีใส่แม่งเลยไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เอาแม่งเลยไหมตัง
ๆเย็ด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 
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังจงหายไปซะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ดู สู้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 จนตัวตายน้อง
ถอย
เชี่ยมันเบี้ยวมันเบี้ยวมันเบี้ยว
Onslaught. Shut down.
มันเบี้ยว
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
มันเบี้ยวมันเบี้ยว
Executed. Your tower has been destroyed.
โจมตี ได้เลย
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. You have been defeated.
มันเบี้ยวน้องมันเบี้ยว
ขอโทษด้วย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated. Ultimate.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ถามอะไรถามอะไร
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
Enemy ultimate.
กำลังไป
แก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ตังไปไหมตัง
Enemy double kill.
ไหนอะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
นำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ทำไงตังทำไง ต้องทำยังไงเนี่ย
เข้ามา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ต้องมี โอ้โหดูสิ งั้นบอกแล้วเราพูดถึงชื่อว่านูโวเนี่ย
โอ้ยตังเลือดเหลือแค่นั้นอ่ะ
เป็นหมวก ศิลปินแปลว่าอะไรวันนี้ ไม่มี
Shut down.
คนเดียว
An enemy has been defeated.
ใช่ไหมล่ะ มาเขาบอกว่าจริงๆอ่ะคือเขาจะมาคู่กันเลย
จะล่วงแล้วน้องกูจะล่วงแล้วน้องกูจะล่วงแล้ว
เขาจะมาคู่
ขอโทษด้วยถอยก่อน
Executed.
เขามา
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
นั้นที่เก่งพอ
เบียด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 เขาก็หลีกให้เขาหลีกให้นี่ก็แซงไปทุกวันนี้กลายเป็นเขานี่กล้องนี่ไม่งั้น
ต้องการกำลัง
ไม่มีคนนี้เขา
แล้วแต่
เสริม
ไม่หลบไม่มีกล้อง
ครับคุณหัวหน้าสุดเดือด
ไม่มีกล้อง
ไม่อร่อยเลย
ยังเล่นกีตาร์อยู่อย่างนั้น เออชูเล่นกีตาร์อยู่ตรงนั้นป๋าทำอะไรป๋าทำอะไรอยู่
ความเจ็บปวดของเจ้า
โจมตี Dark Slayer
ให้แก่ข้า
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เจอแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาวันนี้เขาไป
Down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไว้ลูกหนึ่ง โอ้ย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 แม่งจะเล่นกูแล้วแม่งจะเล่น
Double kill.
คงยังไม่สายเกิน
Easy
มีทางจะเริ่มกันใหม่
ตะกี้ไม่ยังโหดเลยกูจะตายกี้เลย
ได้อีกไหม มีกันอยู่สองคน เริ่มต้นสัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
An ally has been
นิด หน่อย
ไม่ไหวแล้วกูไม่
defeated.
ถอยก่อน
ไหวแล้ว
แต่ต่อไป
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ฉันพักอยู่ จิตไปวันนั้น
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
และเสียใจ จนวัน นี้ ขอโอกาส หากว่าพอเหลือ มี แก้ไขให้ดีอีกครั้ง
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ฝากเพลงที่จะเป็น ที่เธอต้องฟังอยู่ ให้ลองคิดดูสักหน่อย อยากขอให้เธอลองฟังว่าฉันยังคงรอคอยจะยอมอภัยให้เธอไหม
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น
ถอย
จะต้องย้อนไป เรา
ไป
ที่เราเคยผ่าน
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว
เท่า
เข้ามาเลย
ไหร
โอ้ยโอ้ยเบียวเบียว
ก็
You have been defeated.
เบียวเบียวเบียวมันเบียวมันเบียวนะมันเบียวมัน
An enemy has been defeated.
ใจสักครั้ง
เบียวน้องมันเบียว
เรามาก็แสนไกล ไรเธอจะทิ้งทุกอย่าง
An ally has been defeated.
ไว้ ตรงนี
ป้อม้ในของเราถูกโจมตี
ใจพอจะทิ้งกัน จะทำอย่างนั้นคงเจ็บ
Enemy ultimate.
ที่เด็กดี เพราะความสุข ช่วงเวลา
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
นั้น กี่ร้อยวันพันชั่วโมง คงหรือเปล่า หากมันจะสิ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นลง ลงสู้และอย่างนี้
Your tower has been destroyed.
ที่จะไม่
An ally has been defeated.
ที่เธอต้องฟังอยู่ ให้เราคิดดูสักหน่อย อยากขอให้เธอลองฟังว่าฉันยังคงรอ
An enemy has been defeated.
คอย จะยอมอภัยให้เธอไหม
You have defeated an enemy.
กากกาก
Your tower has been destroyed.
บอก เรา นั้นที่เราเคยผ่าน
โจมตี
Easy
ได้เลย
Enemy ultimate.
เท่าไร บอกรักไป
Enemy onslaught.
แล้วอยากนี้
สำหรับความล้มเหลว
จาก ไป
Shut down.
วอนเธอหัวใจกันสักครั้ง
Shut down.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
อยู่ ให้ลองคิดดูสักหน่อย อยากขอให้เธอลองฟังว่าฉันยังคงรอคอยจะยอมไปได้ไหม
ข้าคือผู้พิชิต
มองย้อนไปวัน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เอารักเรายังมีทางอยากอยู่จากไป
จงนำข้าไปที่แนวหน้า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ฉันเสียดาย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ที่จะอยู่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy triple kill.
วันนี้ทุกคนก็เจอนานมากเลยโอ้โห พี่พูดมาพี่รู้นะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
วันนี้
Ally has been defeated.
พี่โจพี่ต้อง
ขอโทษด้วยใจเย็น
เรียนรู้แต่ตอนดึก
Skibidi Toilet Skibidi Toilet
น้องน้องไม่มากันป้อมอ่ะ
กูตายน้อง
ไม่ไม่เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปแล้วแหละ
ไป
ไปเพื่อน
ทำไม
ไม่เด็กวาดรูปเนี่ยถ้าลูกอยากเล่นดนตรีไม่อยากเรียนวิชาศาสนาแล้ว
ในทั้งหมดใครเรียน
กูไปแล้วนะมัน